เอ่อสวัสดีครับ อันนี้ กับเพจเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกุมารทอง เรียกว่ายอดนิยมอีกสำนักหนึ่งครับ อันนี้เป็นกุมารหลวงปู่ขุ้ย วัดทรัพย์ตะเคียนครับ เป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกครับถ้าผมจำไม่ผิด เขาเรียกว่า กุมารทอง รุ่นแรกครับ นี่ครับ เป็นกุมารทองกวัก ออกแบบได้สวยเลยทีเดียวเนี่ยครับ ตรงฐานก็จะเขียนหลวงปู่ขุ้ยวัดทรัพย์ตะเคียนเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ จะมี อ่าเหมือนด้ายสายสิญจน์ครับมัดที่จุกไว้ตรงนี้ ออกแบบได้ค่อนข้างสวยเลยครับเนี่ยครับ หน้าตาน่ารักเชียว เด่นทางด้านซื้อง่ายขายคล่องครับ ตัวนี้ผมซื้อมาไม่แพงครับ เพราะว่าฐานหลุดหายไปครับ แต่มวลสารยังอยู่ครับ ผมชอบ ผมก็เลยซื้อมา ยังเป็นกุมารทองที่น่าสะสมครับ นี่ครับ ถ้าเจอก็ซื้อเก็บไว้ได้ครับ ราคาถ้าสวยสมบูรณ์น่าจะอยู่ประมาณหลักพัน สองสามพันประมาณนี้ครับ สวยครับรุ่นนี้น่าสะสมมาก แนะนำเลยครับ ขอบคุณครับ